ทันไหมเนาะนี่เนาะ ไม่มีหน้าร้อนกับเขาเลยบ้านเรา ถั่วเพิ่งจะเป็นดอก เพราะว่าหาที่ปลูกไม่ได้ <sighs> แดดมันบ่มีพี่น้อง มันไม่มีแดดอะเนาะ จะหาที่ไหนมาปลูก โอ้ย พื้นที่ใหญ่โตไม่มีที่ปลูกผักกิน แดดไม่มีเลย ทำไมเป็นอย่างนี้นะ ตัวภาพรวมๆแล้วมันมีแต่หน้าหนาวไว้ที่บ้านหลังนี้นะ <laughs> ป่ากับป่าโพดพี่น้องเอ้ย หลังบ้านน่ะ มันไม่ใช่ป่าไอ้สาธารณะนะ มันเป็นป่าบ้านเราสวนเราเลย มันก็เลยแบบ โอ๊ย มันก็ออกดอกแล้วก็ออกลูกด้วย เห็นไหม ถั่ว แต่ตอนเช้านี่หนาวมาก และกลางวันนี่ก็หนาว นี่ขนาดบ่ายแล้วนี่ อากาศยิ่งหนาวเลย เพิ่งจะตื่นนอนพี่น้อง ตื่นไปได้รอบนึงแล้วทีนี้ไม่สบาย กินยาที่สำหรับกลางคืนนะ แต่เรามากินกลางวัน เรามากินตอนเช้า ไม่ตื่น หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หลับไปครึ่งวันเลย หมดวันเลย วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ดีนะตื่นขึ้นมาก็มาทำอาหารให้สามีไปทำงาน อาหารเช้าให้เขากินไปทำงานเนาะ พอกินเสร็จ เราก็กินยาเลย นอนหลับยาวเลยทีนี้ ไม่ฟื้น อยากจะตื่นนะในใจ โอ้ย ตื่นสิ ตื่นสิ แต่มันไม่ตื่นนะพี่น้อง โอ้ ดอกเขาเยอะเลยนะ ไม่น่าจะทันหรือว่าจะทันหรือเปล่า ถ้าทันก็จะถ่ายให้ดูนะ อ้าว ใครล่ะอยู่ในเบาะนะ แจก แจก อ้าว หมาอะไรน่ะเนอะ หมาน้อยที่ไหนอยู่ในเบาะนะ ในสระน้ำนะเฮ้อ หมาน้อยที่ไหน ลูกชายใครวะ โอ้ย เห็นซ่อมดอกมันหลายหลายเด้ ดอกที่จะเกิดนะนะ อันนี้ก็ยังแดดไม่ถึงอีกนะ แต่มันจะมีช่วงตอนเย็นแผลบมาหน่อยนึง ตอนประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นมันจะแดดมานิดนึง มันจะมาลอดใบไม้มานั่นแหละ โอ้ย น่าสงสารพี่น้อง นี่หนาวจัดเลยนี่ ตรงนี้ มันจะเป็นพวกใบเหี่ยวเลย ใบเฉาลงมา มันหนาว เพราะว่าทุกปีเนี่ยเนาะมันจะมีหิมะแรกแรกมันจะมาตกช่วง ตุลาไงนั่นก็หมายถึงว่า เดือนหน้าก็กันยาสิงหากันยาตุลาใช่ไหมกันยา กันยาเนี่ยก็จะเป็นหนาวมากๆแล้ว และพอตุลามันก็จะ หนาวจนถึงขั้นฟิตเนี่ยแบบจนถึงหิมะตกได้นะพี่น้องเอ้ย นั่นแหละก็ต้องเตรียมตัวว่าเดือนหน้าก็ต้องหนาวจัดแล้ว คงไม่ทันนะ ถ้าเกิดอีกอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่า10 กว่าวันถ้าเกิดเขา มีฝักทันมันก็จะทันนะ ถ้าเกิดมีฝักไม่ทันก็ไม่ได้กินน่ะ น่าสงสารเขาเนาะ แทนที่นะถ้าอยู่บ้านหลังเดิมนะแดดร้อนจัดเลยในเมืองอะเนาะ มันก็จะมีอะไรล่ะมันก็จะมีหลายรอบเราได้กินหลายเที่ยวแล้วป่านชะนี้นะ เด็ดไม่บรรยาบรรยังแล้วปกติจะเด็ดได้3-4เที่ยว5เที่ยวแล้ว เก็บกินอยู่ตลอดนั่นแหละจนแช่แข็งเอ้ยจนแช่ ตู้เย็นกินกับขนมจีนโน่นนี่นั่นแต่นี่ ยังไม่ได้กินผักอะไรเลยมีแต่ผักแบบที่เราปลูกสำหรับ ในกระถางในบ้านน่ะนะพวกสะระแหน่ อะไรเงี้ยโหระพาอะไรเงี้ยเราก็ได้กินประจำอยู่แล้วเพราะเราปลูกในไฟเราใช่ไหมล่ะ ปีนี้งานเยอะปีนี้เป็นปีแรกที่ย้ายมา เราก็ต้องทำงานเยอะหน่อย จัดการแถวบ้านและก็ในบ้านและก็โน่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ยหลายอย่าง น่าจะ ชีวิตประจำวันเราอีกอะเนาะพี่น้องเนาะงานมัน ก็ต้องทำต่อไป <coughs> ไหวหรือไม่ไหวแหละ ต้องทำกันไป แจ็คเอ้ย เอ้ยแจ็คแอปเปิลก็สุกหมดแล้วร่วงเต็มเลยปุ่นน่ะ เหลืองอะเฮอเต็มต้นเลยพี่น้อง เหลืองออกสม เก็บไปกินสักหน่อยดิ นี่ เนี่ยตรงที่มันแดดก็เป็นที่เผาขยะทีนี้มันก็จะปลูกผักไม่ได้ นี่แดดมาแล้วบ่าย 2นี่แดดเพิ่งจะมานี่ แต่มาก็มามันเป็น มาเฉพาะตรงที่เผาขยะนี่เถิบมาตรงนี้มันจะเป็นที่เผาขยะใช่ไหม นี่ มาแค่เนี้ยนี่ จะเอาที่ไหนไปปลูกผักล่ะเนาะ กุหลาบป่านั่นนะ เดี๋ยวจะไปไว้หน้าบ้านแล้วกุหลาบป่านี่ กุหลาบป่า โอ้สวยจังเลย ต้นใหญ่เลยถ้าจะขุดไปหน้าบ้านแล้ว รากเขาเยอะแต่หน้าหนาวก็ขุดดีไหม จะเหลือไหมเนี่ย แต่สวยนะกำลังสวยหน้าบ้านออกดอกแล้วด้วย ตรงสระน้ำน่ะ ไปขุดมาจากในป่าเราโน่นท้ายสวนน่ะ เอาไปปลูกรวมกัน ไปเจอที่ไหนขุดที่นั่น กุหลาบป่านี่เราชอบ มันดอกเล็กๆนะมันก็จะสวยไง เอาให้มันอ้อม เป็นรั้วโค้งลงมา วันนั้นไปทำธุระต่างเมืองเนาะเมืองใกล้ๆกันนี่แหละ ไปเจอโอ้ย อยากจะอยู่ใกล้ภูเขาแล้วทีนี้อยากจะอยู่ใกล้น้ำอยากจะอยู่ใกล้น้ำเนี่ยพ่อใหญ่บอกว่า เธอก็ได้เนาะประมาณนั้นนะพี่น้องว่าอัน เธอก็อยากสิอยู่ใกล้ <laughs> พออยู่ในเมืองก็อยากจะอยู่ในป่าพออยู่ในป่าแล้วก็อยากจะไปอยู่ในน้ำ อยู่ใกล้น้ำ เป็นเสือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะมั้งสันเนี่ย มาแจ็ค ใช่ไหมแจ็ค สันนี่ก็ ไม่ ถ้า มันก็นี่หรอกแต่ว่าอันนี้มันอันนั้นเฉยๆเขาเรียกอะไรล่ะ ฟิงแดดไปนั่นพี่น้อง แดดตรงที่เผาขยะนี่แหละ มัน ช่วงนี้ก็อยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนหรอก กำลังจัดการอะไรบางอย่างพี่น้อง อยู่กับน้องหมาพักนี้อยู่กับน้องหมา ขึ้นมาอีกแล้ว เสียงจักจั่นร้องเต็มป่าเลย <sighs> ดูแลไม่ไหวก็ต้องปล่อยไปนะพี่น้องเนาะ บูรณะ บูรณะ บูรณะให้มันดูดีก่อน อันนี้ก็อยู่ครบปีหนึ่งแล้วบ้านหลังนี้ ถ้าคิดว่าดูไม่ไหวเราก็ขายไป ใช่ไหมแจ็ค